หนึ่งนัดในเวลาหนึ่งนาที นายยิงพร้อม
พร้อม
ครั้งที่สองระยะเจ็ดหลาหนึ่งนัดในเวลาหนึ่งนาที พร้อม
พร้อม
นัดที่สาม นายยิงพร้อม
พร้อม
นัดที่สี่ นายยิงพร้อม
พร้อม
นัดที่ห้า หนึ่งนัดในเวลาหนึ่งนาที นายยิงพร้อม
พร้อม
ยิงเสร็จเก็บปืนใส่ซอง จบการยิง